สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ เก้า นะครับผม สำหรับวันที่ เก้า แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ห้า นะครับผมวิ่งรูด แปด กับ เก้า สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สาม สาม ห้า เจ็ด เก้า ห้า สำหรับ สาม สาม จะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ห้า เจ็ด เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม แนวทาง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับผม สำหรับ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับผมมาในตัวเด่นนะครับผม หรือว่าชุดวิน สำหรับเลขในตารางนะครับผมแตกนะครับผม ห้าเจ็ดเก้า สำหรับ เอฟ ซี ที่จับชุดวินนะครับผม แตก สาม ตัวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบเอ็ด สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ สาม วิ่งรูด ห้า และก็ เจ็ด สำหรับ สาม มี สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม หก กับ สาม เก้า นะครับผม สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด ห้า มี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้าสาม ห้าสี่ และก็ห้าหก สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับผม สำหรับเบิ้ลนะผมมีสามสาม ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมจะเป็นสี่หนึ่งแปดนะครับผมชุดวินในตารางนะครับผม สี่หนึ่งแปด เก้าสามเจ็ด เสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม สองห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหก แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสอง แล้วก็สามห้าเจ็ด แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่สามนะครับผมวิ่งรูดห้ากับเจ็ด สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี สาม สอง สาม สี่ นะครับผม สาม แปด ห้า มี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม สำหรับเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก นะครับผม สายเบิ้ล ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด สามตัว สี่ หนึ่ง แปด เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า หก แปด เจ็ด สี่ แล้วก็ สาม ห้า เจ็ด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ